ของดีไม่เคยถูก ของถูกไม่เคยดี หลายคนคงเคยได้ยินคำนี้กันมานะครับ ในการซื้อสินค้าอะไรก็ดีเนี่ย เราต้องคำนึงถึงคุณภาพเป็นสำคัญ หากเราติดกระดุมเม็ดแรกถูกเนี่ย มันก็จะถูกไปทั้งแถบ หากเราติดกระดุมเม็ดแรกผิดเนี่ย เขาบอกว่ามันจะผิดไปทั้งแถว การเล่นอัญมณีก็เช่นเดียวกัน การที่เราเลือกเล่นตัวเกรดคุณภาพสูงคุณภาพดีๆเนี่ย มันทำให้ความผิดพลาดในการซื้อมันน้อยลง บางทีการซื้อของที่ราคาถูกคุณภาพกลางหรือว่าคุณภาพต่ำเนี่ย แค่เราซื้อผิด สองสาม ชิ้นเนี่ย บางทีราคาพอๆกับการซื้อชิ้นดีๆไปใช้งานเลยทีเดียว แต่ซื้อผิดสามครั้งมันไม่จบ แต่ซื้อชิ้นดีๆชิ้นเดียวเนี่ย มันจบแล้วก็มูลค่ามันเพิ่มขึ้นต่อเนื่องความเสียหายจากการใช้จ่ายเนี่ยมันไม่เกิดขึ้น ชิ้นนี้เป็นทับทิมพม่าสตาร์กิมบ่อเซี่ยงเกรดคุณภาพสูง การดูก็คือเราดูไซส์ ไซส์ทั้งสองวงเนี่ยเป็นไซส์ประมาณสิบกว่ากะรัตก็ถือเป็นไซส์หล่อ แล้วก็เป็นไซส์ที่หายาก เราดูสี สีที่เสมอกันทั้งเม็ด สีเต็มผืนทั้งสองวง สตาร์ที่วิ่งรอบเม็ดอย่างครบถ้วน มุมชนมุม ลายจ้ำสีที่สะท้อนความเป็นทับทิมพม่าตลอดจนลายไทยภายในที่สะท้อนความเป็นพม่าเนี่ยทั้งสองชิ้นมีความโดดเด่นและชัดเจนมากๆ ลักษณะของสองเม็ดนี้เนี่ยเป็นลักษณะทับทิมพม่าสตาร์กิมบ่อเซี่ยงที่เข้าองค์ประกอบเกรดคุณภาพอยู่ในเกณฑ์สูง ราคาท้องตลาดปัจจุบันเม็ดคุณภาพประมาณนี้นะครับ เฉพาะเม็ดยอดอย่างเดียวเนี่ยราคาตลาดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วนตัวงานเงินตัวนี้ราคาค่าดำเนินการก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาท หมายความว่าราคาตลาดที่ผมขายอยู่หรือว่าร้านค้าทั่วไปขายเนี่ยเกรดดีกรีคุณภาพนี้ต้องมี สองหมื่นห้าพัน บาท สองหมื่นแปดพัน บาทขึ้นบน ที่ร้านผมก็ชิ้นนี้ก็เปิดอยู่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท เช่นเดียวกันนะครับ ในกิจกรรมไลฟ์สดเมื่อวานผมมีโอกาสนำสองชิ้นนี้มาให้ชม แต่ว่ามันไม่ได้ชมแบบละเอียด ตัวนี้ราคาในเมื่อวานเราจัดโปรโมชั่นจากราคาปกติ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท จัดราคาพิเศษในราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท และวันนี้เป็นราคาพิเศษสุดๆ ที่จะมอบให้กับเพื่อนสมาชิกทุกท่านในเดือนวาเลนไทน์ในโอกาสตรุษจีนเป็นของขวัญให้กับตัวเองหรือว่าให้กับลูกหลานนะครับ แล้วจบในราคาพร้อมตัดต่อพร้อมส่งในราคา สองหมื่น บาท และพิเศษสุดๆเลยนะครับ ทั้งสองชิ้นนี้ซื้อในวันช่วงสองวันนี้ผมมีของแถมเป็นใบเซอร์เล่มใหญ่ มูลค่า พันแปดร้อย บาทมอบ ควบคู่เป็นใบกำกับของแหวนควบคู่กันไปด้วยนะครับ สนใจ inbox แลกเปลี่ยนพูดคุยได้ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดเพิ่มเติมกับแสงธรรมชาติให้ชมนะครับ ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่เรื่องดีๆในวันนี้ครับ นี่ เดี๋ยวเอาแสงธรรมชาติให้ชมนะครับ แสงธรรมชาติครับ
I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spent on you. Where have the times gone, baby? It's all wrong. Where are the plans we made for two? Yeah, I, I know it's hard to remember the people we used to be. It's even harder to picture that you're not here next to me. You say it's too late to make it, but is it too late to try? And in that time that you wasted, all of our bridges burned down. I've wasted my nights. You turned out the lights. Now I'm paralyzed, still stuck in that time when we called it love. But even the sun sets in paradise.
Funky
I'm at
Remix. Funky Remix.